สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือ 28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน ด่วนจี๋ถึงขีดสุด อัปเดตเหตุระเบิดที่นราธิวาส เมื่อวานนี้ 27 ตุลาคม 68 เวลา 06.35 น. เกิดเหตุสุดสะเทือนขวัญ คนร้ายใจเหี้ยมไม่ทราบจำนวน ลอบวางระเบิดซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่ทหารพราน ร้อย ทพ 4506 จุดเกิดเหตุคือข้างทางรถไฟ สายมะรือโบ ตันหยงมัส ที่บ้านมะรือโบตก อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส วินาทีนั้นคือชีวิต จากเหตุการณ์อุกอาจนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บไปสองท่านครับ นายอิบรอเฮง กาเจ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านวัย 45 ปี ได้รับบาดเจ็บที่หลังแต่ยังสู้ อสทพ ประคอง นามมี วัย 47 ปี บาดเจ็บที่แขนขวาและหลัง แต่ยังแข็งแกร่ง ทั้งสองท่านรู้สึกตัวดี ปลอดภัยแล้วครับ และนี่คือที่สุดของขวัญและกำลังใจ เมื่อวานนี้ 28 ตุลาคม 68 เวลา 13 นาฬิกา ท่านวีรพัฒน์ บุญยริก รองผู้ว่านราธิวาส รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ได้เป็นผู้แทนเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้ผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองท่าน ถึงโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์เลยครับ นี่คือการแสดงความห่วงใยและเชิดชูเกียรติในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ หัวใจนักรบของพวกท่านคือความภาคภูมิใจของเราทุกคน คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์นี้บ้างครับ และขอส่งกำลังใจให้ผู้กล้าทั้งสองท่านกันหน่อย คอมเมนต์มาเลย กดไลค์ และอย่าลืมกดติดตาม 28HB News เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ